สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกศิษย์ค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาบอกความหมายของไพ่ยิปซีไพ่ชุดใหญ่นะคะ ไพ่ชุดใหญ่ไพ่ major คือจริงไพ่ยิปซีมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ แต่จะมาแบ่งเป็น ชุดใหญ่ชุด major จะมี ยี่สิบสอง ใบ จะเริ่มจากหมายเลขศูนย์ถึงหมายเลขยี่สิบเอ็ด ก็รวมเป็น ยี่สิบสอง ใบ แล้วก็จะมีชุด minor อีก ห้าสิบหก ใบ ก็จะแบ่งเป็นแต่ละธาตุนะค่อยมาเรียนรู้กันวันหลังเนาะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องไพ่ชุดใหญ่ก่อนนะ ต่อไปไพ่ ไพ่หมายเลขหก ไพ่ Lover ไพ่คู่รัก ไพ่ความรัก ดาวศุกร์ ไพ่ใบนี้ราศีเมถุน มิถุน เมถุน เขาเรียกว่าเทพ เทพอีลอต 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 เป็นเทพแห่งความรัก เหมือนกามเทพ โดยถือศรพร้อมคันธนู ถ้าใครโดนสะกิดนิดเดียวก็จะตกอยู่ในห้วงแห่งความรักทันที ด้วยความที่ว่าเทพองค์นี้ติดแม่ ขาดเพื่อนเล่นจึงทำให้ร่างกายไม่โต จนเมื่อเทพีอโฟได ให้กำเนิดน้ององค์เล็กจึงทำให้เทพอีลอตโตขึ้นอย่างรวดเร็ว มีรูปร่างงาม แต่กามเทพที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันก็จะเป็นรูปเด็กอยู่ดี เทพองค์นี้เป็นบุตรของเทวีอาโฟไดกับเทพเอเลส เอเลส เอเลส อัศวินเอเลส ความรักของเทพอีลอตกับ กาลครั้งหนึ่ง กษัตริย์ของกรีกมีธิดาสามองค์ งามทุกพระองค์ โดยเฉพาะองค์เล็กนามไซคี งามที่สุด อโฟไดอิจฉา ทำให้อีลอตไปจัดการให้หลงรักสัตว์อุบาท อัปลักษณ์ตนหนึ่ง แต่ตอนที่ไซคีหลับ อีลอตก็เอา ศรสะกิด แต่ ผิดดันไปโดนตนเอง ทำให้เกิดหลงรักไซคีทันที ไพ่ใบนี้แสดงถึงช่วงเวลาโรแมนติก การเข้าสมาคม มีมิตรภาพ การท่องเที่ยวมีทรัพย์เพิ่ม เลขหกทางโหราศาสตร์คือดาวศุกร์ เป็นเรื่องของกิเลสสมบัติความมัวเมาหลงไหล ถ้าประกบด้วย ถ้าในในดวงมีไพ่เดวิลขึ้นมาก็จะมีเรื่องอื้อฉาว เออ ไพ่ใบนี้ถามว่าร่วมหุ้นหรือทำงานเป็นทีมดีไหม ดีค่ะ งานที่ต้องใช้คำพูดประชาสัมพันธ์ ได้ งานบันเทิงนักร้องนักแสดงค้าขาย ค้าขายของฟุ่มเฟือย เสริมสวย ดอกไม้ ขายดอกไม้ได้ไหมได้ ทำงานการตลาดได้ไหม ได้ค่ะ นิสัยคนนี้เป็นคนยังไง อ่อนโยน ห่วงใย ปากหวาน เพื่อนเยอะ มีสังคม การเรียนถือว่าก็เรียนก็เรียนได้นะ เรียนสองอย่างสองอย่างได้ สอบผ่านได้ ความรักก็โดยรวม เออ ความรักโดยรวมแล้วเป็นไงไพ่ใบนี้ พบรักถูกใจ รักสามเศร้า ลุ่มหลง ยืดเยื้อ เนี่ย แล้วก็ถามว่า เออ เขาจะเลิกกันไหม ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ไพ่ Lovers ขึ้นไหม เลิกไหม ไม่เลิก เลิกคงไม่มาถาม ไม่แต่ไพ่ไม่เลิกหรอก ไพ่ไพ่ไพ่ Lovers ไม่เลิก ไพ่ยืดเยื้อ ไพ่ผูกพัน สุขภาพโดยรวมแล้วก็แข็งแรงนะคะ แต่ก็อาจให้ระวังเรื่องช่องท้อง เรื่องระบบสืบพันธุ์ ถ้าผู้ชายก็ระวังเรื่องต่อมลูกหมาก